วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับว่าระบบแอปพลิเคชันของ Trash Lucky เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ step ที่หนึ่งนะครับสามารถเข้าไปที่ LINE at Trash Lucky นะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับสามารถที่จะกดปุ่มเข้าสู่ระบบหรือลงทะเบียนใหม่ได้เลยนะครับจากนั้นนะครับกรอกรายละเอียดของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับเช่น ชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลนะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมตั้งรหัส PIN หกหลักนะครับสำหรับใช้งานกับตู้ Smart Bin ของเรานะครับ
หลังจากที่สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ สมาชิกก็จะเห็นโปรไฟล์ของตัวเอง ก็คือจะมีรหัสสมาชิก เบอร์โทร แล้วก็สิทธิ์ลุ้นโชคให้ดูด้วยนะครับ กรณีที่เริ่มรีไซเคิลกับเราแล้วเนี่ย ก็จะมีตัว dashboard ที่จะเห็นยอดรวมการรีไซเคิลด้วยนะครับ ว่าเราเนี่ยส่งประเภทอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็จะมีตัวกราฟเนี่ยให้ดูด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะดูข้อมูลราย transaction เนี่ยสามารถกดที่ปุ่มดูประวัตินะครับ ก็จะเห็นประวัติการรีไซเคิลของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยส่งของที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ารับวันไหนนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่แล้วได้รับกี่คะแนนสำหรับการส่งในครั้งนั้นๆนะครับ และถ้าเราอยากจะดูคะแนนภาพรวมนะครับ สามารถกดปุ่ม point นะครับ เพื่อที่จะดูคะแนนในรอบแต่ละเดือนได้ อ่า อันนี้เราจะลองให้ดูนะครับว่าคะแนนที่ได้รับได้รับกี่คะแนนบ้างนะครับ แล้วก็คะแนนที่ใช้แล้วเนี่ยใช้แล้วกี่คะแนนบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าแต่ละคะแนนเนี่ยแลกเป็นกี่สิทธิ์ลุ้นโชคนั่นเองนะครับสำหรับการตั้งค่าการใช้คะแนนนะครับ กดที่ใช้ point นะครับ ระบบเนี่ยจะมีให้เลือกนะครับว่าต้องการแลกคะแนนเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ หรือ auto หรือว่าจะเป็นแบบ manual นะครับ ถ้ากด on ก็คือจะเป็น auto นะครับ ถ้ากด off เนี่ยจะเป็นระบบ manual ซึ่งจะต้องแลกคะแนนด้วยตนเองนะครับ ซึ่งแอดมินจะขอแนะนำให้แลกคะแนนแบบอัตโนมัติจะดีที่สุดนะครับ เพื่อไม่พลาดสิทธิ์ในการลุ้นรางวัลนะครับ ทุกๆสิ้นเดือนเมื่อเราตัดรอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะมาดูสิทธิ์ลุ้นรางวัลของตนเองได้นะครับ เราจะมาลองดูตัวอย่างนะครับ เช่นในรอบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเราได้รับทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด สิทธิ์ลุ้นโชคนะครับ แล้วก็มีหมายเลขที่เราชนะรางวัลด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีสรุปให้ด้วยนะครับว่าเราเนี่ยชนะกี่รางวัล แล้วก็ไม่ชนะกี่รางวัลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดไปดูได้นะครับ อ่า สมมติว่าเราได้รับรางวัลนะครับ ก็สามารถที่จะกดติดต่อเราปุ่มสีเขียวนะครับ แล้วก็กดกรอกแบบฟอร์มเพื่อรับรางวัลได้เลยนะครับ